ครับ สวัสดีครับอ่าพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเสาร์วันอังคารของเดือน เมษายนนะครับวันนี้ อยู่กันที่ไร่สามัญชนนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่คอกงัวนะครับ ก่อนที่สิไป ปฏิบัติหน้าที่ ของทาง ฟาร์มนะครับ ว่าจะเป็น ตากเม็ดมะม่วงหิมพานต์เก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าสิให้อาหาร หมูนะครับ ตอนนี้ผมก็ พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกงัววันนี้สิเอา ได้หญ้ามาจาก สวนของคุณครูอามนะครับ อ่าสิเอามาให้งัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนสิเอาไปให้งัวนะครับเศษฟางที่งัวกินนะครับ มันกินบ่เบิดนะครับ มันสิเหลือ ที่เป็นเป็นผงๆแบบนี้นะครับอ่าเฮาก็บ่ได้ถิ่มนะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าสิ่งของในไร่ที่เฮาเหลือใส่อะไรอย่างนี้บ่มีอิหยังที่ สิต้องได้ถิ่มนะครับนะ ตัวนี้สิเอาไปให้รองพื้นของคอกหมูนะครับ ในช่วง ฤดูฝนต่อไป หรือว่าสิเป็นในช่วงนี้ก็ตามเพราะในช่วงนี้ ผมขังอย่างที่เห็นว่าผมขังหมูหมูป่านะครับ เป็นคอกซอยแยกไว้นะครับ แล้วก็ บางคอกก็ใหญ่บางคอกก็น้อย บางคอกที่น้อยนะครับ เขาสิขี้สิเหี่ยวมันเฮ็ดให้คอกที่ น้อยมี ความแฉะแล้วก็ชื้นนะครับเขาสิเอา ฟางพวกนี้ไป ใส่คอกหมูไว้นะครับ เพื่อบ่ให้ เป็นการเกิดโรคแล้วก็เฮ็ดให้ผิวหมูมันเสียนะครับ เดี๋ยวจะเอาฟางพวกนี้ไปใส่ไป ก่อนที่สิห่อเอาหญ้าให้งัวนะครับ ใส่ไปนะครับ เป็นวัสดุรองพื้นสิ้นดีเลยนะครับ หลังจากที่ห่อไปใส่คอกหมูประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับเขาจะเป็นปุ๋ยละเอียดเลยนะครับเขาจะเอาไปให้ ใส่ต้นไม้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นเหลือเป็นพวก เศษฟางที่มันละเอียดนะครับเขาจะไปให้ รองพื้นหมูป่ากันนะครับ งัวก็เลี้ยงบ่หลายดอกครับ เพราะว่า บ่ได้เลี้ยงเพื่อ จำหน่ายหรือว่า เพื่อสิ เฮ็ดเป็นเชิงธุรกิจแต่อย่างใดนะครับ จะเลี้ยงเพื่อ อ่านำหญ้าที่เราตัดแล้ว หลังจากการเราไปคลุมดินคลุมหยังมันเหลือแล้วเราก็มาให้งัว กินแล้วก็ให้มันย่อย เร็วนะครับ ดีกว่าเราสิหมักไว้ถ้าเราหมักไว้มันสิช้า นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลี้ยงงัวเราบ่ได้เฝ้าบ่ได้นอนเฝ้านอนหยังเท่าที่เท่าใดเราบ่ได้ มีเวลาไปทุ่มให้กับ สัตว์มันก็สิเฮ็ดให้งัวเรา บ่ใหญ่บ่เจริญเติบโตไปตามที่ เราตั้งความหวังไว้นะครับ ก็เลี้ยงเรื่อยๆไป เชือกนะครับตัวนี้เชือก เลี้ยงไว้เพราะเป็นหมู่นะครับเวลาเหงาๆก็ พอได้เพิ่นคุยนำ คุยนำงัวคุยนำหมูไป ของพวกนี้บ่มีพิษมีภัยคือคนหรอกครับพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ตัว ครับเคลียร์ให้สะอาด คอกคอกงัวนี่จำเป็นต้องสะอาดนะครับเพราะว่า อ่าผมเลี้ยงมาเคยอ่าแมงป่องกัดงัวตายก็มี นะครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับที่ ได้มาจากสวนของครูอาบนะครับ ก็คือสิปลูกไว้ให้ผมเกี่ยวไว้แล้วครับพี่น้องเอ้ยมันใจดีคือหยังนี่ เบิ่งเหรอ เราก็บ่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังแต่เราปลูกไว้ ใจดีครับคนผู้นี้ เบิ่งแล้วก็ปลูกให้ผมแหละ ผมก็จะไปป่นเอาเรื่อยๆล่ะ กินได้เบิดมื้อเด้อครับงัวนี่พี่น้อง เกี่ยวให้มันเบิดมื้อมันก็กินเบิดมื้อดีกว่าเราสิไปตัดแล้วก็ อ่าหมักไว้ครับมันช้า เราเฮ็ดจั่งซี้มันสิเร็วกว่านะครับ ให้มันกินปึ๊บแล้วก็หมักแล้วก็ อ่าในคอกเราก็สามารถนำปุ๋ยไปใส่แต่ก่อนนำไปใส่ก็ หมักก่อนนะครับบ่ซั้นนะเราไปใส่ปุ๊บดินมันสิมีความ อ่าในโต อ่าอุจจาระงัวหรือว่าขี้งัวนะครับมันสิร้อนนะครับไปหมักก่อนให้เมื่อเพื่อให้มันเย็น แล้วก็นำไปใส่ต้นไม้จั่งสิงามนะครับถ้านำไปใส่เลยต้นไม้ตายแน่นอนครับยิ่งเป็นต้นไม้ที่ เราปลูกใหม่ นะครับยิ่งสิสิตายเร็วครับตัวนี้ ตัวหลังจากที่ปลูกหญ้าลองทดลองปลูกหญ้า เนเปียแล้วก็หญ้าหวานนะครับผมว่าหญ้าเนเปียสิไปเร็วกว่า แม่นอยู่ว่าสารอาหารมันสิน้อยกว่าหญ้าหวานแต่ว่า อ่าความเจริญเติบโตของมันตัดมื้อนี้อีกสี่ห้ามื้อจั่งซี้ก็เริ่มยาวแต่สำหรับหญ้าหวานนี่ช้าแรงนะครับ หญ้าหวานอิสราเอล สิช้าแรง เป็นตาแซ่บนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี่ครับช่วงนี้ถ้าว่าบ่ติดโรคโควิดหยังจั่งซี้นี่ก็สิมี ผู้เพิ่นมาเที่ยวมาเล่นยามเข้ามาสวนอยู่บ่ขาดนะครับแต่ว่าช่วงนี้ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองแล้วก็โรค นะครับเศรษฐกิจจั่งซี้ คนก็บ่ค่อยอยากออกจากบ้านนะครับ แต่ตามจริงคนก็สิเข้ามาตลอดนะครับมาเที่ยวมาเล่น มาชมสวนนะครับมาเบิ่ง สวนนะครับ สวนก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้งามหยังมากมายดอกพี่น้องแต่ว่า เน้นว่าปลูกหลากหลายนะครับ ปลูกสิ่งที่ อ่า ทนแล้งปลูกที่พืชที่ทนแล้ง ปลูกพืชที่บ่สามารถเจริญเติบโตได้ในที่ อ่า แห้งแล้งนะครับ พื้นที่ของผมนี่เป็นพื้นที่พื้นที่ดินทราย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่น้องเป็นดินทราย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถร่อนแล้วก็ไป อ่าทำบ้านได้เลยนะครับ บ่อุ้มน้ำนะครับ อ่าเบิ่งงัวกิน หญ้ากันครับพี่น้องบ่มีหยังดอกครับมื้อนี้ อุ่นอุ่นใจทุกครั้งนะครับที่ได้อยู่อ่า ฟาร์มงัวนะครับอุ่นใจทุกครั้งที่ได้อยู่ฟาร์มหมูอุ่นใจทุกครั้งที่ได้อยู่ เอ่อ สวนเกษตรของเจ้าของนะครับ เราเห็นสิ่งที่เรา เฮ็ดแล้วก็เจริญเติบโตนะครับ อ่าค่อยๆ เปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเราก็รู้สึก รู้สึกดีใจเลยครับ อ่า เส้นทางนายเจ้าของผู้ลางคนเขาเว้าไว้แต่ว่าถ้าเรา บ่มีกิจการหรือว่า สิ่งที่เฮ็ดควบคู่ไปในการเกษตรนะครับค่อนข้างสิอยู่ยากนะครับ ต้องมีสิ่งที่ เฮ็ดควบคู่ไปนำนะครับ ผมบ่อยากขายฝันให้พี่น้องได้เฮ็ดตามนะครับว่าสิเฮ็ดแต่เกษตรอย่างเดียวพืชเชิงเดี่ยวหรือว่าพืชสวนผสม เฮ็ดให้พออยู่พอกินนี่มันค่อนข้างสิเป็นไปได้ยากนะครับ เอาเว้าตามความจริงเลยนะครับเท่าที่เคยเฮ็ดมานะครับระยะประสบการณ์ที่เฮ็ดมาก็อยู่ประมาณ ห้าหกปีแล้วครับที่เฮ็ดเกษตรมานะครับบ่แม่นว่าเราเอาเงินลงมาแล้วเราสิ สามารถ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยทันทีนะครับมันยากแรงนะครับ ต้องท่าระยะเวลาเหมือนเอาดินไปฝังไว้ ให้มันเป็นดอกออกดอกออกผลขึ้นมานะครับ ต้องใช้เวลานะครับมื้อนี้ผมก็ นำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนำนะครับ อันนึงไปเนี่ยเป็นกำลังใจเพื่อ ให้ผมได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชม อีกนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็สิไปตากเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วครับพี่น้อง ตากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ หลังจากที่เอาไปก่อนที่เราจะนำไปแปรรูปเดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปไปเบิ่งครับไปแล้วครับ